ครับ
เอา happy birthday
โอ้เกียวแม่ยุ้ย happy birthday เอานั่ง กินได้เหรอลูก นี่ไงแม่ยุ้ย happy birthday หนูนี่ลูก
จักสีเอาอีหยังก็หอบเอาหอบเอารถตะเสือก
นี่แม่ยุ้ย happy birthday นี่แจ้ก็ให้เพื่อนพ่อมูก็ได้
กา เอาให้รอด
อ่ะนี่ล่ะ
ใส่ได้บ่แต่ว่าคือจะมันหน่อย
คือเป็นสองถุงบ่แม่
ซื้อตัวหน่อยค่ะ
นี่แกให้หน่อยครับ
หน่อยอยู่บ่
ได้ก็ได้แต่เหี่ยวนี่ล่ะ
ฮะ
นี่แกให้หน่อย
ไม่ซื้อเผื่อ
เราจะกินนะข้างล่างเนี่ย
แต่ว่าซื้อร้อยสี่สิบ
บ่อย่ามันใหญ่โหดหน่อยอยู่บ่ต้องนี่
เออ พอดีสนะ
พอ
คุณมาเห็ดคือเถอะ
พอดีแล้ว
กิน
เออ
ตอนนี้
ไหมลูก
ก็ยังมาซื้อมาพอด
กินได้กินตุนีไหม
แพรวพราว
พอดี
มันก็ดีอยู่แต่ว่าใส่มาได้โดน
แพรวพราว
ฮะ
เธอจ่ายค่าโตไปแล้วบ่
ไผ่
ค่าโตเธอจ่ายจักบาท
จ่ายเขาแล้วจ่ายเขาแล้วสี่พันหก
เธอสั่งคือว่าเอาสิคือคือมีหาหนึ่ง
อะไรลูกเอาหนมเหรอ
เอาเอาไว้หนาไว้ที่หา
อ๋อ
เดี๋ยวเอาหนมไหมครับ
ว่ามันมีซ้ำนี่ฉันเลยสิวีนกันนะ
เอาเอาเอาตุนไปเวฟไหนเนี่ยต้อง
นี่ไงไข่ตุ๋นนี่
เอาตุนไปเวฟไหนเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้นี่บ่หูว่ายามันบ่กินก็เลยบ่ทันเวฟ เวฟไม่ไหนเอาตุนนะลูกเนาะ
ฮะ
ตุนตุนนะ
บ่ต้องตำบักหุ่ง
ตุนไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตอนคือว่าสิใส่ได้บ่
ครับก่อน
บ่เด้จะกุ้งดองอยู่ใส่ตรงไปเห็นแต่
ครับเอาแบมือแบมือ
เอ๊ะมันไหน
ตำนี่มันบ่
ส่งนี่สิใส่ได้
อยู่
ถามแม่ปูอ่ะ
อยู่แต่ว่าเสื้อ
กางเกงใส่ได้อยู่
พี่เอาให้แม่ปูเมื่อเช้า
เพื่อนเพื่อน
แต่ว่าเสียมัน นี่ซ้ำนี่ ได้ซ้ำนี่สิ สีแดงมันตัวน้อย
อ่าวาง มึงมาจะใส่มึงหลับเหรอ
ไปซื้อของให้ลูกนี่
โอ้ กะย้อนคือบริมาเป็นอันพระ
ไปซื้อของให้ลูกยังมา
ชักขีพยงพยานเนี่ย
เพราะว่าบ่เห็นอิหยังนะหมู่ห้องมาบ่ทันนี่กันย่า
เออ
หูจักอยู่
ต่อมา ย่าต่อมาบ่ทันกันแล้วว่าหันมาสั่น เออได้อยู่ดอก
เออเจะแดงหล่อมาก
เฮ้ยสั่งนะ อ่านก้อยเสียว่ะ
เกียวครับชุดใครทำไมหล่อจังเนี้ย
ชุดใคร
ชุดใครครับ
พี่เกียวเหรอคะ
ชุดเกียว
ใครซื้อให้ครับ
ขอบคุณครับแม่ยุ้ยด้วย
ใครซื้อให้ลูก
ไปดูสิ
ใครซื้อให้
อ่ะขอบคุณครับแม่ยุ้ยแม่ยุ้ย
เอ้า
อืมจะอายฉัน
ไม่ได้สั่นหรอก ว่างานบอกกันว่างานบอกกัน
ตั้งแต่มาแล้วเห็นแม่กับ
มีกุ้ง
ว่า
หน้านี้ ก้อย
มีกุ้งดองนะเอาไหมอ่ะ
ก้อย
เอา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 
ช่วยมาหน่อย
เดี๋ยวไปบอกแม่ภูก่อนนะ
เอาไห้บ่น้อยนี่เหรอ
มาให้ของเล่นมา ให้ของเล่นมาเร็ว
พี่ลิตาไปไหนพี่ลิตามาหรือยังลูก
นอนนั่นน่ะตื่น นอนหลับ
เอิญมากี่เลย ซื้อไม่มากี่อันใส่สีเขียวหมดแล้ว
เออ เออมันโลบอกอยู่ได้ตอบมา
ไปซื้อมาให้ ชมพู่เขียว ใส่ได้ปะ
แต่ว่าส่งก็เป็นแต่ใหญ่แท้
เมื่อไหร่เข้ามากี่
แมนซื้อเพื่ออะไรเนาะ
ซื้อเพื่อไว้ไม่อย่างดอกใหญ่ไป
พวกเอิญ เกี่ยว
แต่ทั้งโตเกียวก็หัวจะเอาแบบนั้นก็หอบเอาหอบเอา
อาซันเดินไปไหนอ่ะ
ว่าจะสี่แล้วมันรอ
เบิร์ดหมื่นหนึ่ง
อุ้ยเลิศ
หอบเอาหอบเอา
เอาไปคั่วเด้อไปให้ปลาเจียวคันคันแนวกินเดี๋ยวเอาไปให้ปลาเจียวเด้อจ้า แค่ผ้ากับที่นั่งเบิ้งซื้อๆได้เฮ็ดบ่เป็น
ที่แรกว่าจะไปซื้อของเล่นนั่นซุ่มเหมือนตุ๊กตา
เดี๋ยวรอก่อน
อันละหกพันเจ็ดพันก็คือว่า
โอ้เสียบาท
ซื้อหกพันเจ็ดพันซื้อเสื้อผ้าให้ลูกใส่ดีกว่านะก็เลยหอบเอาเสื้อผ้าหอบเอาหอบเอาแล้วเก็บเงินมันเลยว่า
อีหลามันกี่โล
อยู่แน่มันได้ใส่
แม่ยืดเสื้อนี่มาให้
เนียนที่แรกว่าจะซื้อของเล่นนั่นเล่นไปเล่นมากก็สิพังข้าวเดียว
อยู่ในห้องใหญ่ๆนี่เด้อ
นี่เหรอ นี่เหรอคะอุ้ย
แม่ขอหน่อยอันนึง
ให้ให้ให้แม่ยุ้ยได้ไหม
ให้แม่โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้ โอ้เป็นมันละเอียด
อันเดียวก็ไม่ได้หรอ
ว่านะ
เอาใหม่
อันเดียวก็ไม่ได้หรอ เอาตังค์มา อันเดียวก็ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวขาวเขาเลย มันอยู่เหียแท้ขาวค่ะแพงคือคนกรุงเทพค่ะ
ขาวครับไปเรียนไป
นี่ตาหลับ
นอนอยู่ท่าเดียวมันน่ะตื่นอยู่รับค่ะรับแดด
ใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพกันศพวันในและของใครอยากจะมีใครไม่เกี่ยวดอกก็ได้แต่เจ็บกันเอาใจอยากจะพี่ตอบทำไมกับเธอเป็นเพราะรักติดแค่ของไปคิดว่ารักคุณความของแกใจใหญ่ผมรักที่มีไม่รอบน้ำตาเราต้องไปเช็คหัวเข่าเพราะเขาที่เรากินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม้เลื้อยจะหวังหมายปองอะไรไหมดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไม่ลอง
อย่าบายจ้าหนุ่มหล่อสาวสวยในค่ำคืนนี้มอบพิเศษคนโสดด้วยนะจ๊ะ
พี่ก็เฮ็ดบาป
ไม่ไง
ไม่ใช่เสียงซ้ำนี่ดิ
ไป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 
ใจสิเพก็บอกเธอก็คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจแต่จำได้ก็บอกเธอสองมาบอกจะพอให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็เป็นยา
กุหลาบแล้วแต่พอได้ความรักไม่หาพี่มาดมกลิ่นใดจากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงความมีใครเรื่องราวความรักที่ทุกคนไขว่คว้าใครอยากจะปิดก็ปิดไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าเธอไม่พบเธออยู่ในสิ้นได้
หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็เป็นยา
ขอบคุณแม่ยุ้ยนะครับ
ขอบคุณแม่ยุ้ยที่ทำใส่กีตาร์นะคะ
ใช่
อีกหนึ่งผลงานเพลงในช่วงนี้นะคะ
จ้า
บ่หลาบบ่พ่อยังบ่เจออีกไอ้ตาเอ้ย
โอ้ยนี่แหละชีวิตเขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอด
ตอนนี้ไอ้ตาตาบอดยัง
บอตอนนี้ไอ้บอตาบอดเพราะไอ้เลยมาแล้ว
ขึ้นตั้งว่าคนนั้นไม่ใจเจ้าของน้ำเจ้า น้ำสองไปตั้งหลังไปสิไปเอง
โยกเบาๆเราช่วงนี้จ้า
แค่เขายังก็ต้องเสียใจ บ่โดนบ่นักก็หักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝัน เงอ ใจ จึงได้ละทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจโสดถ้าเจ้าของได้วางความใจ น้ำตาไหล เป็นคนแพ้ฟังแต่บอกคนบอกหักเป็นคนหักเป็นได้แค่เธอในฟ้า แล้ว มีตำนานทำขอทางเดียว แต่แต่ที่เธอใจที่ทำให้เจ๊ จะตายและเธอก็ไปบอกบอกเดียว เจ้าของทำเดียวก็จือบ่ ก็จือบ่ ก็จือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวก็จือบ่
เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายละลายละลายอยากจะลืมกินเธอ ก็ไม่ได้มาก็ใครใช่ไหมได้ไหมไงได้ชอบอะไร อ่ะบอกฉันแล้วฉันจะให้เธอก็ไม่ได้มีเป็นใครก็ไม่ได้รวยเป็นใครเราไม่อยากจะบอกว่าคนในฉันนั้นมีก็น่ารักจริงและไม่ว่าจะทอดจะทิ้ง ใครก็ไม่น่าเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นก่อนจะทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันเพบอก ใส่
ใจอะไร
ถึงเวลาสายเอวแล้ว
ใส่เบา
สายเอวให้พี่ๆดูหน่อย ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันนั้นเหลือแต่ไข่เธอเธอรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในผมมองกันที่ใจมองกันที่ข้างใน
ๆไหน ขอดูหน่อย
มีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโบ ฝนจะมาแล้วฮะ
อย่าเป่าเด้อ
สองเพลงใช่ไหมครับได้ครับอีกยี่สิบเพลง
โอ้ ไม่น่าพอ
เยี่ยมไป โอ้โหมาแล้ว
ฉันไม่ได้มากับใครฉันมาเป็นของฉันจ้องฉันมาเป็นฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอาไหม อยากจะเป็นลืมคนที่จริงไปก็ไม่ได้เรื่องเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครรักอยากจะมองว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงแล้วไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
ชอบที
แต่เธอก็ไม่น่าเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้ก็มีแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
ยกหรือยังฮะ ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันนั้นเหลือแต่ไข่เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลย
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้เธอมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่เสื้อในเพราะรักกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
ภายในหรือเปล่าฮะ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้ก็มีแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันไม่พอ ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้ก็มีแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตี อีกสองผลงานเพลงกับพวกเราแล้วกันนะคะก่อนที่จะ
โอ้โห
พบเจอกับศิลปินในวงแสงทองท่านต่อไป
จ้ะ
ปานชื่นกับดักแห่งหัวใจ ติดกับดักแห่งคนเดียว ออกบ่ได้ เอายาว สุดยอด วันนี้นะครับตรีมเขียว ใส่เขียวหมดยกเว้นเราสองคน
ขอบคุณแม่ลูกว่านะคะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอเค ของกล้องนี้รูปหนึ่งครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสามเย้
โอเคค่ะฟ้าเลี่ยมแล้วค่ะ
โอเค ของกล้องนี้รูปหนึ่งครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสามเย้
โอเคค่ะฟ้าเลี่ยมแล้วค่ะ